สวัสดีครับวันนี้มีลูกค้านำพระที่บ้านนะครับมาเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ ซื้อน้องเขาไว้พอสมควรนะครับ ท่านใดมีนะครับพระต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ นำมาดูที่ร้านได้เลยนะครับรับประเมินราคาให้สูงสุดนะครับ รับซื้อด้วยความยุติธรรมนะครับ
เราไม่ต้องห่วงครับพระแท้เราปล่อยหลุด
เอาเข้ามาดูได้นะครับ
สะดุด
ขอบคุณทุกท่าน
เราซื้อไว้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
เมื่อเช้าโดนมาหนึ่งเปก
ส่งมาสอบถามกันได้นะครับร้านรับซื้อให้ราคาสูงสุดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับ